เช้าวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ วันนี้ก็มายืนรอรถเมล์ 7 โมงตามเคยเนาะ ครึ้มๆฝนตกเพิ่งผ่านไปนะคะ มืดอึดตือลูกชายก็อยู่บ้านคนเดียววันนี้
รถแล้วค่ะ
7:46 นาที วันนี้มืดครึ้มนะคะโอ้ยเย็นสบายมากๆเลย บรรยากาศเนาะดินฟ้าอากาศก็เหมือนชีวิตเรานะคะ ตื่นเช้ามาบาง วันก็ท้องฟ้าสดใสเนาะ บางวันก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ ฝนตกพรำๆเย็นสบาย ถ้าไม่มีลมพายุ ก็โอเค แต่ถ้าพายุเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็เหมือนปัญหาในชีวิตเนาะ มันเกิดขึ้นเราก็ต้องหาทางออกหาทางแก้ มันต้องมีทางไปนะคะเนาะ อันไหนแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ ยอมรับในสถานภาพแล้วเดี๋ยวก็ ทำใจได้เองพี่น้องคะไปนั่งคุยกัน ที่เดิมดีกว่าเนาะมาถึงแล้วลงรถแล้วค่ะ ชีวิตนะคะหนีไม่พ้นมรสุมเนาะก็เหมือนบรรยากาศวันนี้ดูซิเนี่ยจะนั่งคุยพ้นไหมเนาะมานั่งคุยกันที่เดิมนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายจ๋าทำไมถึงพูดว่าชีวิตก็ธรรมชาติเหมือนดินฟ้าอากาศนะคะ เดี๋ยวมี หัวเราะร้องไห้เนาะมีเรื่องให้ดีใจ มีเรื่องให้มีความสุข มีเรื่องให้ทุกข์ใจนะคะหนีไม่พ้นยิ่งคำว่าครอบครัว เรามีเด็ก เรามีปู่ เรามีพี่น้องต้องรับผิดชอบ อย่างช่วงเนี้ย ก่อนที่ยายจ๋าจะไปบ้านเนี่ยโอ้บอกเลยว่า หลายเรื่องราวนะคะ ชีวิตอยู่ที่นี่เมียฝรั่งต้องเคลียร์ปัญหาทางเมืองไทย ด้วยเงินเงินเงินนะคะ แต่ถึงเวลาที่เราจะไปก็มีปัญหาเรื่องเงินเงินเงินรอให้เราเคลียร์เช่นกันเนาะโฮ้ยฟังแล้วปวดหัวนะคะ แต่ สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้สำคัญในหัวใจถ้าเราทำได้ ถ้าเรามีพอนะคะถ้าเรามีพอถ้าเราแบ่งเคลียร์ให้ถูกต้อง สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะไม่มีบังคับไม่มีใครบังคับเราได้นอกจากหัวใจเรา สิ่งไหนที่เราทำแล้วไม่เดือดร้อนตัวเองก็ควรทำถ้าสิ่งไหนแล้วรู้ว่าหนักเกินไปตัวยายจ๋าเนี่ยเข้าใจในปัญหานะคะของทุกๆคนเนาะยายจ๋าจะรู้ตัวเลยว่าควรทำได้แค่ไหนเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันแตกต่างยายจ๋ามีครอบครัวที่นี่มีสามีแต่ว่าหนึ่งสิ่งคือความสบายใจทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับยายจ๋าเนี่ยยายจ๋าจะคุยกับสามีได้ทุกเรื่องอันนี้คือความโชคดีนะคะเนาะ และเขาก็เป็นคนที่ง่ายที่เข้าใจ วันนี้เป็นวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะเนาะ ตื่นเช้ามาก็ได้ข่าวหลายเรื่องราว <laughs> แล้ววันนี้วันที่ 7 หลังจากเลิกงานก็จะไปเยี่ยมปู่ที่โรงพยาบาลเนาะ เมื่อวานเย็นนะคะยายจ๋าก็ได้คุยน้องสาวคนเล็กไป ต้องทยอยกันไปเพราะช่วงนี้โควิดยายจ๋าเย็นนี้ก็ไปแค่2คนผัวเมียนะคะปู่เนี่ย วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะอยู่โรงพยาบาลอีกกี่วันลองมาฟังผลวันนี้นะคะเพราะว่าเลือดไหลในกระเพาะเนี่ยอันตรายมากๆโชคดีที่ไปทันขอบคุณทุกกำลังใจเนาะแกก็ผ่านขีดอันตรายแล้วนะคะแต่ก็รอเช็ครอเอ็กซเรย์ว่ามันเป็นรูรั่วตรงไหนทำไมเลือดถึงเข้าไปในกระเพาะได้นะคะแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยเนาะ ชีวิตคนแก่เนี่ยเลี้ยงคนแก่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่ว่ายายจ๋าก็ใช่เป็นคนที่หวานเนาะก็อย่างนี้แหละบ้านๆดุพูดคุยเสียงดังๆนะคะเนาะเราก็ทำในหน้าที่ของเราเพราะเราก็ ทำงานเต็มเวลา รับผิดชอบงานเหนื่อยหมดแรงเช่นกันแต่ว่าการดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยยายจ๋าไม่ได้มองว่าเป็นปัญหานั่นคือ สิ่งที่เราควรดูแลนั่นคือพ่อของเราเนาะ และก็เราก็ได้สิ่งที่เขาให้เรามาก่อนคือการดูแลลูกหลานย้ำเสมอนะคะ20 ปีในนี้ยายจ๋ามีปู่ยายจ๋าโชคดี วันนี้ลูกชายวันที่2อยู่บ้านคนเดียวแต่เขาก็โตแล้วเนาะก็อยู่ได้นะคะแต่เราอะเป็นแม่มันก็ห่วงกังวลซ้ายขวาก็ต้องโทรตามว่าลูกกินข้าวหรือยังเล่นเกม จะ <laughs> ฝรั่งน้อยเล่นเกมจะห่วงกินข้าวไหมนะลูกสาวก็ยังอยู่บ้านอยู่วันนี้จะโทรหาลูกสาวไปดูน้องตอนบ่ายเนาะเพราะว่า ลูกสาวยายจ๋าโควิดก็ดีขึ้นแล้วตรวจแล้วไม่มีเชื้อแล้วนะคะเนาะแต่ก็เพลียร่างกายงอมเหมือนกันนะคะนี่แหละถึงบอกว่า ไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครแก้ได้ อย่างเรื่องของปู่เนี่ยเราพยายามดูแลให้ดีขนาดไหนแล้วแกไม่ยอมรับสภาพคนแก่รั้นนะคะจริงๆเราเห็นแล้วสภาพไม่ดีเราพยายามผลักดันให้แกไปหาหมอตั้งแต่วันพฤหัส อาทิตย์ที่แล้วแล้วแต่เขาก็มีความรู้สึกว่าโอเคฉันนอนแล้วฉันก็ดีขึ้นมันก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องทำใจให้กับตัวเองนะคะบางครั้งการที่ยายจ๋าโวยวายปุ้ยเขาเรียกว่าผลักดันจนเกินไปเนี่ยทำให้ตัวเองเหนื่อยแม้กระทั่งฝรั่งก็ไม่เข้าใจหรอกแม้กระทั่งสามียังพูดเลยว่า ถ้าแกไม่ไปจะทำยังไงอ่ะก็แกไม่ฟังนี่เห็นไหม โอเคสำหรับสามีเนี่ยนะ ไม่มีปัญหาแต่ถ้าพี่น้องของเขาเข้าใจในสิ่งที่เราทำนะไม่มาโทษว่าทำไมปู่เกือบตายทำไมปู่ไม่ไปหาหมอทำไมพวกเธอไม่ดูแลยายจ๋ากลัวสิ่งนี้แต่มันอาจจะเป็นคำ คิดมากของยายจ๋าก็ได้นะคะ <laughs> เมื่อวานก็คุยกับน้องแล้วน้องว่าเธอยังไงอะไรเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจ กันในเมื่อแกไม่ยอมไป โอเคโล่งหนึ่งสิ่งสำคัญยายจ๋าอยากให้สามีเป็นคนที่พูดนะมีอะไรให้บอกน้องให้ไว เพราะอย่าคิดว่าป๊าพ่อเนี่ยเป็นพ่อเราเพียงคนเดียวเพราะยังมีน้องหนึ่งสิ่งสำคัญอย่าลืมว่าผลพลอยได้นะคะโอ้ยฝนตกแล้วพี่น้องจ๋า ฝนตกแล้วบ่ทันแล้วสิเข้าไปคุยทางในเด้อ <laughs> โอ้ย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  ผลประโยชน์ผลพลอยได้มันยังมีอยู่เนาะ สำหรับครอบครัวนะคะแต่สำหรับเราเนี่ยเราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วเราก็ไม่ได้คิดมากในส่วนนั้นการดูแลเนี่ยเป็นความพอใจของเราอยู่แล้วนะคะดีใจด้วยซ้ำที่ได้ดูแลพ่อปู่เนาะไปแล้วพี่น้องขาฝนตก <laughs> ก็มาดูกันเย็นนี้ ว่า จะไปดูอาการแกเป็นยังไงหนีฝนเข้าโรงแรมก่อนพี่น้องขา <laughs> ไปคุยกันหลังบ้านต่อค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะเข้ามานั่งหลังบ้านโอ้ยฝนตกไหลเดี๋ยวแว่นตากระไหล <laughs> สายฝน <laughs> โอ้ยมื้อนี้กินกาแฟอิ่มมาจากบ้านแล้วบ่เอาต่อนะคะ เนาะมาคุยกันต่อนะคะส่งกำลังใจให้กันเนาะ ชีวิตหนีไม่พ้นปัญหาไม่ว่าเรื่องราวอะไรจะเข้ามากระทบหูเราก็ตามนะคะ1ถ้าเรานิ่ง2ถ้าเราทำใจยอมรับสภาพในสิ่งที่เราทำได้เราทำนะคะเราทำไม่ได้เราก็พูดตรงๆเพราะการเปิดใจพูดกับครอบครัวไม่ว่าแม่หรือทุกคนเนี่ยเอาจริงนะคะหลังจาก ที่ยายจ๋ารับผิดชอบครอบครัวชีวิตมาเนาะ5ปีแรก5-6 ปี7ปีแรกเนี่ยอาจจะหนักหนัก ก็คือนึกถึงสภาพที่เราไม่เคยมีอะไรแต่หลังจากนั้นเรารู้จักแบ่งแยกและหันเข้ามาดูแลตัวเองเก็บกรรมให้กับตัวเองเนี่ยเราก็ถึงได้รู้ว่าเราวางใจได้ทุกคนอยู่ได้ไม่ตายถ้าไม่มีเรา ทุกคนมีความคิดนะคะครอบครัวเนาะ ดิ้นรนเพื่อครอบครัวของเขาเมียฝรั่งเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินคำพูดว่าพี่ เนาะน้องทำอันนี้เผื่อนะทำอันนี้ให้เธอนะนั่นนี่นะคะสำหรับความจริงนะตัวยายจ๋าก็เช่นกัน ยายจ๋าว่าเชื่อเหมือนกันทุกคนเลยนะคะ คนที่เดินเข้าหาเราหนึ่งคือปัญหาแต่เรามองเข้าใจสอง ทุกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาดิ้นรน คำพูดออกจากปากพวกเขาเองก็คือทำเพื่อครอบครัวของเขาผมดิ้นรนเต็มที่เพื่อครอบครัวของผมนะคะแต่ เรา เป็นเป้าหมายที่ช่วยเหลือเขาได้อันนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจเพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ถูกและแยกให้ออกว่า เราควรทำยังไงกับตัวเราเองนะคะไม่ใช่ที่จะวิ่งตามคำสั่งใครได้ถ้าเรามีไม่พออันนั้นคือสิ่งหนึ่งนะคะยายจ๋าถามจริงอยู่กับปัญหานะคะฟังกับปัญหาเพราะทุกคนฝันใหญ่ สร้างใหญ่นะคะทำใหญ่คิด ที่จะปลูกฝังทำให้ตัวเอง มีสิ่งดีๆเข้ามาแต่กลายเป็นหนี้ชีวิตคนเมืองไทยเอาจริงๆนะพอย้อนมองไปเนี่ยโหชีวิตอยู่ได้ด้วยหนี้จนวันตายจริงๆ <laughs> นะอันนี้คือพูดตรงๆนะของครอบครัวเลยแหละยายจ๋ายังมองว่าถ้าเป็นตัวเรา สมมุติเนาะชีวิตถ้าเราอยู่เมืองไทยเมื่อก่อนก็เหมือนกันยายจ๋าเป็นคนที่ มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นเป็นคนที่จะไม่สร้างหนี้นะคะเป็นคนที่ มีน้อยกินน้อยอยู่น้อย ไม่รู้สิหรือว่าเป็นคนคิดน้อยมักน้อยหรือเปล่าจนถึงปัจจุบัน <laughs> นะ แต่มันก็สบายใจมากกว่าไหมอะ กินอิ่มนอนหลับ ไม่กระวนกระวายระแวงวิ่งเพราะเวลาใน1 เดือนมันเร็วมากเลยนะ แต่พวกเขาก็ทำได้พวกเขาก็ทำได้นี่แหละเขาเรียกว่าปัญหาและความคิดวิธีทำมันแตกต่างกันแต่ละคนเนาะแต่ละคนจริงๆเรามองบางอย่างไม่ได้สำคัญด้วยซ้ำแต่พวกเขาสำคัญไปซะทุกเรื่อง แต่มันก็เป็นชีวิตของเขานะคะถ้าเรามองแบบนี้เราจงย้อนหันมาหาตัวเองว่าวันนี้คิดจะช่วยเหลือคนอื่นน่ะให้เหลือเผื่อตัวเองบ้างไหมนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะ อย่าไปโทษแค่เพียงครอบครัวเพียงฝ่ายเดียวเพราะถ้าเราทุ่มเทโยนออกไปเราเป็นผู้ให้เขาคิดว่าเรามีตลอดยา เละค่ะ คิดว่าเรามีตลอดนะ คะ
We begin. We put your
Where begin
we begin now. So you sign in the
โอเค Why 8 o'clock already?
Ma, I put only 8 o'clock.
เอ้ยมาคุยโทรศัพท์สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 7:40
Mm.
โอเค <laughs> บอส big boss
Yeah.
cat มาหมามา
Boss in the table. <laughs>
<laughs> นะ คะ
That is you put already.
Yeah โอเคโอเค <laughs> โอ้ยเนาะให้คิดถึงตัวเองให้มากนะคะเนาะจงภูมิใจในตัวเองถ้าทุกๆคนกล้าที่จะมาเอ่ยขอความช่วยเหลือแต่อย่าอายหรือ อย่ากลัวที่จะปฏิเสธนะคะแรกๆอาจจะรู้สึกแย่แต่พอเราพูดบ่อยๆมันจะทำให้เราโล่งใจอย่าบังคับตัวเองอย่ากดดันตัวเองด้วยความรู้สึกที่เราทำไม่ได้ นะคะอย่าโชว์ออฟกับคนอื่นจนเกินไปสุดท้ายเรากลับมาแล้วทุกข์ใจมีปัญหาในครอบครัวอันนี้จะไม่เป็นในความคิดของยายจ๋านะคะเหมือนมีเรื่องราวเข้ามาเนี่ยการคุยกับแม่ยายจ๋าพูดกับสามีเลยว่าเนี่ยฉันต้องการทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ โอเคเคลียร์ ทุกที่ ไม่ว่าผัว ไม่ว่าพ่อแม่ไม่ว่าพี่น้องถ้าเราพูดในความรู้สึกของเรา ได้เราก็ทำไม่ได้เราก็ไม่ทำตัวเราก็สบายใจ เอาจริงนะคะ จงสร้างความสบายใจจากการเริ่มต้นเล็กๆให้หัวใจตัวเองให้มากก่อน อย่าเกรงใจจนเอาความรู้สึกหรือว่าความกดดันจากคนอื่นคำว่าคนอื่นก็คือพ่อแม่พี่น้องครอบครัวนี่แหละมาอัดอั้นตันใจให้กับตัวเรา จงปล่อยวางความทุกข์ในหัวใจตัวเองถ้าตัวเราทำไม่ได้ นะคะเราไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่เศรษฐีไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้ผัวรวย เราต้องย้อนยอมรับตรงนี้ ตัวยายจ๋าทำงานเองเก็บเองช่วยเหลือครอบครัวเองพูดได้เต็มปากตัวเองก็ไม่รู้จะรอดไปถึงไหนอันเนี้ยต้องยอมรับความจริงแล้วพูดออกไป แล้วเราจะโล่งอย่าหวังแค่ คิดว่าแค่ตัวเองเนี่ยต้องเป็นคนช่วยทุกๆคน ทุกคนต้องการกำลังใจยิ่งกำลังใจพ่อแม่พี่น้องคนที่เราได้ช่วยเหลือแล้วยื่นคำพูดออกมาเนี่ย เราก็ชื่นฉ่ำแล้วเพียงยังไม่ได้รับอะไรเลยนะ แค่ใส่ใจ สนใจเรานะคำพูดดีๆห่วงใยโหยแค่นี้ก็สุดยอดน้ำชโลมใจจากคนไกลบ้านเลย <laughs> นะทำตาย <laughs> นะให้หมดตูดใช่ไหม ก็จะเป็นมาอย่างนั้นนะคะคลิปนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังเนาะไม่มีอะไรมากอยากบอกทุกๆคนว่าอย่าเก็บความทุกข์ไว้ในหัวใจเราจนตัวเรารับไม่ไหวนะเนาะทำได้เท่าที่ทำ อย่ารีดเลือดในอกตัวเองเพื่อที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขหวังเพียงแค่ได้ว่าคำขอบคุณนะคะเราต้องอยู่พร้อม พอมีพอให้นะพอไว้ดูแลรักษาสุขภาพใจเราด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งเนาะการที่พูดกับพี่กับน้องยายจ๋าบอกเลยยายจ๋าเป็นคนอย่างนี้ให้ได้ให้ไม่พอใจไม่ว่าแต่ใครด่ามายายจ๋าไม่ด่ากลับ เพราะเราเป็นคนของเราอย่างนี้เราเป็นเราแบบนี้ เราก็มีความสุขของเราถ้าใครจะเดือดดาล นะ อารมณ์ไหนเรามองว่านั่นคือเขาเราอยู่ได้กับทุกๆที่เราเป็นอย่างนี้ตลอดมานะคะเนาะชีวิต จริงๆแล้วหลายๆคนบอกว่า มันมากับเวรกรรม เนาะมันมากับเวรกรรมจริงอยู่เราอาจจะเกิดมาโดยที่ไม่มีอะไรแต่ชีวิตเราก็ดิ้นรนเก็บกรรมหาพอเพียงในสิ่งที่ตัวเองมีและจงรักษานะคะแม้มีน้อยก็ให้มีในมือตัวเองไม่ว่าอยู่ที่ไหน อย่าคิดว่าเงินไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับอันนี้ความคิดของน้องๆเลยนะ แล้วลูกยายจ๋าคนนึงละ เห็นแล้วสภาพสุดท้ายก็ไม่พ้นแม่นะคะไอ้ประเภทเนี้ยบอกเลยหนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเนี่ยนะอันนี้พูดใกล้ตัวนะ <laughs> โอ้ยยังย้ำเสมอว่าอยู่กันได้ไงลงทุนอะไรก็มีแต่หนี้แต่หนี้นะ <laughs> ทุนหายกำไรหดคนลงทุนก็เป็นเรานะคนไอ้ส่วนกำไรก็ไม่เห็นแถมน้องมีหนี้นี่เป็นอะไรที่เฮ้อชีวิตนะพี่น้องคะเนาะแต่ก็ต้องทำใจ เพราะการ เขาเรียกว่าการปฏิบัติหรือว่าการคิดและการวางแผนของแต่ละคนมันแตกต่างกันมาก แตกต่างกันจริงๆความคิดของเรา ถึงแม้จะถูกต้องในมุมของเราแต่มันไม่ถูกในมุมของคนอื่นอันนี้เขาก็ไม่ใช้นั่นคือสิ่งหนึ่งจริงแล้วการปรับและฟังคนอื่นบ้างแล้วค่อยแก้ตัวเองบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดยายจ๋ามองว่ามันจะดีขึ้นแต่บอกตรงๆนะ ไม่มีใครฟังยายจ๋าหรอกพี่น้องยายจ๋า เอาจริง <laughs> ช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้มันก็ไปหาที่อื่นนะ <laughs> เอาอย่างนั้นเลย เราถึงได้ปล่อยวางเราต้องปล่อยวาง เคยเป็นนะลงทั้งทุนให้ทั้งวางแผนคิดตามทุกข้อมุม ไม่มีใครเดินตามแถวเราหรอกเอาจริงนะเนาะนี่แหละคือชีวิตเมียฝรั่งแต่ถ้าเราเก็บแต่ความทุกข์ ตัวเราจะไม่มีความสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเข้าใจว่าเขาเป็นแบบนั้นแล้วเราปล่อยวางถอยหลัง1ก้าวแล้วอยู่กับตัวเองนะคะแล้วเราจะรู้ว่าเนาะ ทุกคนเลือกในเส้นทางของตัวเอง สิ่งที่เขาทำเขาก็ว่าถูกต้องในสิ่งที่เขาอยู่ เราแก้ปัญหาชีวิตใครไม่ได้นะคะหาตรงนี้ให้เจอเนาะแล้วเราจะอยู่กับมันได้ทุกที่นะคะพี่น้องคะ ไปแล้วเอ้ยทำงานต่อค่ะสู้ๆกันต่อไปมีแรงนะคะมีงานเนาะมีเงินนะคะและมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีเจอคนที่ดีเจอคนที่รักเจอคนที่ให้ครอบครัวของเราได้นะคะพี่น้องสายฝอทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ